คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มาถึงเรื่อยๆ มาเรียงๆครับ สองพฤษภาคมครับ งวดนี้เรามาดูเลขเด่นระยะกลางบ้างครับ สิบสอง งวดนะครับ เด่นร้อยหน่วยบนครับ เป็นเลขคู่ร้อยหน่วยบนเราตอนช่วงนี้เราทำเลขเด่นร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยครับ นะครับ มาถึงคิววันนี้คลิปนี้จะเป็นร้อยหน่วยครับนะ เลขหามเลยครับ เลขหามนะครับ จะเลขเดียวกันก็เป็นเลขหามนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยสองหลักแค่นั้นเองครับ ลองดูเด่นสองหลักนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร เพราะว่าทำไมถึงไม่เอ๊ะไม่เอาเด่นหน่วยเด่นร้อยเลย มันได้ระยะสั้นครับ ถ้าระยะยาวขึ้นก็ต้องเป็นเลขคู่นะครับ ก็ต้องเพิ่มจำนวนลงมานิดนึง มันจะได้สิบสองงวดนะครับ ถ้างั้นมันจะได้ระยะสั้น นะครับ ถ้าเป็นเด่นหลักเดียวเนี่ย มันจะได้ระยะสั้นนะครับ มันจะไม่ถึงสิบงวด ถ้าไประยะกลางมันก็เลยต้องเพิ่มมานิดนึงเป็นร้อยหน่วย นี่แหละครับที่มาที่ไป ใช้สูตรยังไงนะครับ ผมจะถอยหลังไปแค่สิบงวดนะครับ แต่สถิติมันสิบสองงวด โอเคครับ ลองพิจารณาดูครับ เริ่มจากงวดแรก สิบหก ตุลาคม เฟ้นหาหนึ่งพฤศจิกายนครับ บรรทัดต่อมา หลักหมื่นครับ บวกหลักหน่วยสองครั้ง บวกหนึ่ง สี่ หนึ่งครับ แค่นั้นเองครับ หลักหมื่นนะครับ เลขหนึ่ง หลักหน่วยสองครั้งครับ สี่บวกสี่ ผลรวมเลขเก้า เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบ ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า นี่แหละครับ ศูนย์ สี่ ห้า ครับ ออกอะไรครับ สาม เจ็ด ห้า หน่วยไหมครับ หน่วยเลขห้าครับ โอเคครับ นี่เข้าหน่วยบน งวดแรก ทบทวนครั้งนะครับ ทำไมไม่เอาหลักหน่วยหลักร้อยเลย เพราะว่ามันได้ระยะสั้นครับ ถ้าเป็นแต่ละหลัก ถ้าเราอยากเพิ่มระยะเป็นระยะกลาง เราก็ต้องมาเป็นคู่เป็นร้อยหน่วยนี่แหละครับ นี่คือที่มาที่ไป งวดต่อมาครับ หลักหมื่นเลขหกครับ หลักหน่วยสองครั้งห้าบวกห้าผลรวมคือสิบหก เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง ออกสองสองสามครับ สองสองสามนี่ครับ เลขสองเข้าร้อยบน โอเคครับ สองงวดผ่านนะครับ ทีนี้ก็จะไปเร็วขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ คำนวณรวดเดียวเลยครับ แล้วค่อยไปดูช้าๆตอนงวดสุดท้าย ต่อมาครับหนึ่งบวกสามบวกสามเป็นเจ็ดครับ บวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ออกห้าสองสองครับหนึ่งธันวาคม ห้าสองสอง สองเข้าหน่วยบนครับ ต่อมาครับห้าบวกสองบวกสองเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์เลขสี่เลขห้า สิบหกธันวาเก้าสองสี่ครับ เก้าสองสี่ สี่เข้าหน่วยบน สี่งวดผ่านครับ สี่งวดผ่านไปแล้ว งวดที่ห้าครับสองบวกสี่บวกสี่เป็นสิบนะครับเป็นสิบเอ็ดเลขหนึ่งเลขห้าเลขหก ออกห้าสี่หนึ่งครับห้าสี่หนึ่งห้าเข้าร้อยบนครับหมายเข้าดีเหมือนกันครับ ห้างวดผ่านไปนะครับเด่นร้อยหน่วยบนระยะกลาง งวดที่ต่อไปครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นห้า สี่แปดห้าครับสิบเจ็ดมกราคมออกเจ็ดเจ็ดสี่ สี่เข้าหน่วยบนครับ ต่อเนื่องครับ เก้าบวกสี่บวกสี่ครับเป็นสิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปดเลขแปดเลขสองเลขสาม หนึ่งกุมภาพันธ์ครับสองสองเจ็ด สองเข้าตำแหน่งร้อยบนครับ ต่อเนื่องครับเราก็จะได้เป็นแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดครับเป็นยี่สิบสองบวกหนึ่ง ยี่สิบสามเลขสามเลขเจ็ดเลขแปด ออกสี่ศูนย์สามครับสี่ศูนย์สาม สามเข้าตำแหน่งหน่วยบนครับ ต่อมาครับ แปดบวกสามบวกสามครับเป็นสิบสี่ครับสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ หนึ่งมีนาคมครับสาม เก้าสามแปดครับเก้าสามแปด เก้าเข้าตำแหน่งร้อยบนครับ แล้วก็วันนี้ครับเราจะได้เป็นเจ็ดบวกแปดบวกแปดครับเป็นยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่เลขสี่แปดเก้า ออกสี่สี่หกครับสี่สี่ สี่เข้าตำแหน่งร้อยบนครับโอเคครับเรียบร้อยครับไม่ไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ เด่นร้อยหน่วยบนเราก็เดินทางมาถึงงวดที่จะออกผลนะครับ อดไปสิบสี่ สิบห้าวันครับสำหรับคอหวยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ศูนย์ครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยสองครั้งหกบวกหกผลรวมคือสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสามครับ เดินหน้าสี่เป็นเจ็ด เจ็ดเดินหน้าหนึ่งเป็นแปด โอเคนะครับ เราจะได้เป็นเลขสาม เจ็ด แปดเด่นร้อยหน่วยบนระยะกลางสิบสองงวดสองพฤษภาคม ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ เค ที วี กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เค ที วี Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับ มันไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ